พี่แน็ก กามินมาแล้วค่ะ พี่แน็กคะ สวัสดีค่ะ
ใคร
กามินค่ะ
ฮะ
กากามินค่ะ
เออเออ
เอาไหม
แกแกมาจากไหนอะ
มาจากเกาหลีค่ะ
เอาเหรอ
กา
ฉันชื่ออะไรนะ
ก่อนพี่แน็กใช่ไหมคะ
ไม่ได้ชื่อแน็กชื่อกรณ์
อ่ะ แม่แต๋วค่ะ
ใคร
อยู่นี่
พี่แน็ก
ฉันอยู่นี่
พี่แน็กค่ะ
กามินเพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาค่ะ
กามินโอ้โหกามิน ไหวไหมเนี่ยกามินเนี่ย
กอก กอก
กูกูกามินกูไม่ตรงปกเลยว่ะกามินอ่ะเอาโอ้ยกามินขึ้นรถขึ้นรถรีบไปเถอะรีบไปเถอะกามิน
อ่ะ
รีบไปรีบไป
อ๋อ พี่แน็ก
รีบไปรีบไปกามิน
พี่แน็กแม่หลักกามินล่ะคะ
รีบไปจะส่งขึ้นเครื่องกลับเลย